คุณคะทำไมไปแกล้งเขาแบบนี้ล่ะคะ คุณ ไหวไหมคะ
เธอจบแค่ม หก เองนี่ ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนยะถึงกล้ามาสมัครงานที่นี่
แต่ในใบสมัครเขาก็ระบุชัดเจนแล้วนี่คะว่ารับวุฒิม หก ขึ้นไป
นี่ยายบ้านนอก เธอคิดว่าวุฒิม หก ของเธอ จะมาสู้วุฒิป.ตรีของฉันได้ยังไง เธอสองคนหัดเจียมตัวบ้างนะ
เจ็บมากไหมคะคุณ เดี๋ยวฉันพาไปห้องพยาบาลค่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าพวกแกกลับมาสัมภาษณ์งานไม่ทัน ฉันก็หมดคู่แข่งไปทั้งสองคน
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณไปรอสัมภาษณ์เถอะครับ ผมไหวอยู่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ให้ฉันช่วยคุณนะคะ
ผมกลัวว่าคุณจะมาเสียเวลา และจะไม่มีสมาธิในการสัมภาษณ์งานครับ
แหม นึกว่ากำลังดูหนังรักเกาหลี
การที่ฉันช่วยคุณคงไม่มีผลกับการสัมภาษณ์งานหรอกค่ะ แล้วคุณจะเอายังไงต่อคะ
ผมไม่เป็นอะไรมากครับ พอดีผมลืมเอกสารไว้ที่รถ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณก็มาสมัครงานเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ้าว ฉันยังกรอกประวัติไม่ครบนี่ คุณคะ ฉันขอยืมปากกาได้ไหมคะ
ปากกาไม่มี
แล้วนั่น
ก็บอกว่าไม่มีไง
คุณคะ ยืมของฉันก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนกรอกเอกสารครบหรือยังครับ อ้าว แล้วน้องผู้ชายคนไปไหนครับ
อ๋อ เขาไปเอาเอกสารที่รถค่ะ รอเขาอีกสักครู่ได้ไหมคะ
จะไปรออะไร เสียเวลา
ถ้าอย่างนั้นให้เขาตามไปที่ห้องสัมภาษณ์ได้เลยนะครับ งั้นพวกเราทุกคนตามผมมาได้เลย
ไหนละบอสของคุณ
อ้าวคุณ ดีขึ้นแล้วเหรอคะ เปลี่ยนใจมาสัมภาษณ์งานแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่ครับ เชิญครับท่านประธาน
ฮะ คุณเนี่ยเหรอท่านประธาน
ใช่ค่ะ เขาคือประธานบริษัทสู้ต่อไป
แล้วคุณรู้ได้ไง
เพราะว่าฉันคือผู้จัดการที่นี่ค่ะ
คุณจร คุณพิงค์กลับไปทำงานได้แล้วครับ การสัมภาษณ์งานวันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ คุณแอน
มันจะเป็นไปได้ยังไง ต้องเป็นฉันสิ ฉันเรียนจบก็สูง เขาจบแค่ม หก เองนะคะ
คุณเรียนจบสูง มีการศึกษาที่ดี แต่คุณไม่มีความจริงใจต่อเพื่อนมนุษย์ เอาแต่ดูถูกคนอื่น แถมยังทำให้คนอื่นเจ็บตัวอีก ใบปริญญาของคุณ มันก็เป็นได้แค่กระดาษ ติดฝาบ้านเท่านั้นแหละครับ ถึงเขาจะเรียนจบไม่สูง ก็ไม่ได้แปลว่า เขาจะไม่มีความสามารถ ถ้าหากคัดเลือกแค่วุฒิการศึกษา มันก็จะมีคนแบบคุณเข้ามาไงครับ นี่แค่มาสัมภาษณ์งานเองนะครับ คุณยังสร้างวีรกรรมมากมายขนาดนี้ ผมนึกไม่ออกเลยว่า ถ้าคุณเข้ามาทำงานที่นี่ มันจะพังขนาดไหน คุณเป็นคนดี มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่น โดยไม่สนใจว่าคนคนนั้นจะเป็นคู่แข่งของคุณ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณแนน
ขอบคุณมากนะคะ ฉันจะตั้งใจทำงานให้สมกับที่ได้รับโอกาสค่ะ